ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งที่รับชมเป็นประจำอยู่แล้ว หรือคุณที่มาใหม่นะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายผมมาได้ทางไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นเลยนะที่ให้ไว้นี้นะ Motto 95 ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะในหัวข้อ ใครหลงเสน่ห์คุณรักคุณมากตอนนี้เขาหรือเธอคือใครเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ การดู random นี้คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ผมมีไพ่อยู่2สำรับ แต่คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่2สำรับเพื่อเสริมกำลังซึ่งกันและกันเป็น double double ประมาณนี้นะครับ เสริมพลังงานซึ่งกันและกันจะดูไปทีละสำรับนะครับนะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ การดูดวงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปด้วยกันนะมาลุ้นกัน ใครหลงเสน่ห์คุณรักคุณมากตอนนี้นะครับนะ random วันนี้ เปิดไพ่กันสดๆ เปิดกันเห็นหน้ากล้องแบบนี้แหละไม่มีหลบมุมกล้องนะครับ ไม่มีการเอาใจไม่มีอวยกันดีว่าดีไม่ดีจะมีวิธีการแนะนำให้นะ ถ้าไม่ดีจะมีวิธีแก้ให้ ใบแรก โหเจ็ดดาบมาเลย Seven of Swords คุณกำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหากับญาติพี่น้องหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะ ผมมองว่าใบนี้เขาจะบอกแค่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณณเวลานี้อาจจะเจอเหตุการณ์นี้หรือไม่เจอก็ได้ในบางท่านนะครับ อย่าลืมว่านี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกท่านให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นเจ็ดดาบนี่ถ้าไม่ใช่ปัญหาเพื่อนร่วมงานไม่ใช่ปัญหากับญาติพี่น้องบางทีอาจจะเป็นการปกปิดความลับบางอย่าง แม้แต่คุณเขินอายบางเรื่องแล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องส่วนตัวแบบนี้ก็ได้เช่นกันอย่าเพิ่งตกใจกลัวนะ มาดูใบถัดไปกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหสบายใจได้เลย The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแล้วไพ่พระออกมาแล้ววันนี้หัวข้อวันนี้ที่น่าสนใจใครหลงเสน่ห์คุณรักคุณมาก ตัวตนของคุณตอนแรกคุณอาจจะดูมีปัญหาจากเจ็ดดาบ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คนเราทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่จะได้ผลดีมากน้อยแล้วแต่การกระทำด้วย หวังพึ่งดวงอย่างเดียว หวังพึ่งโชคชะตาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องทำดีคิดดีด้วยนะ มาดูกันต่อ โอเค สวยงามราชาดาบ King of Swords โอเค ตัวคุณหรือเปล่า คุณเป็นคนที่ทำงานในสายงานที่มีอำนาจมียศตำแหน่งหรือไม่อย่างไร หรือในทางกลับกันคุณเองที่อยู่ใต้บังคับบัญชาใคร อาจจะมีหัวหน้าเจ้านายมีเรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแบบนี้ก็เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพใด ถ้าเป็นคนค้าคนขายแปลว่าคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าสนับสนุนดี ถ้ารับราชการโดดเด่นมากเจ้านายส่งเสริมดีประมาณนี้ บางทีก็นะ เจ้านายสนับสนุนบางทีก็อาจจะทำให้เพื่อนๆแอบอิจฉาได้แต่ไม่ต้องกังวลนะ คุณมาถูกทางแล้วชีวิตคุณตอนนี้ถือว่ามาถูกทาง ผมยังเชื่อมั่นในไพ่ The Hierophant นะครับนะ คุณมาถูกทางอยู่ในวิถีที่ถูกต้องตามครรลองคลองธรรมอย่างที่ควรจะเป็นแล้วก็ งานไง9ถ้วย Nine of Cups คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่อนข้างดีงามเลย9ถ้วยนี้ต่อให้คุณไม่ได้ร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีแต่คุณจะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากไม่ขัดสนใดๆต่อให้การเงินสะดุดบ้างบางช่วงคุณจะเอาตัวรอดได้หรือมีคนช่วยทันเวลาดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลมีผู้ support มีคน back up ให้แบบนี้คุณสบายใจได้คุณเอาตัวรอดได้ผมเชื่อตามหน้าไพ่นะครับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่มักจะ ให้คำแนะนำที่ตรงใจและตรงตามสถานการณ์อยู่เสมอเชื่อมั่นได้เกิน 80-90% เลยล่ะอีก 10% เผื่อใจไว้นิดหน่อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะเผื่อใจไว้เล็กน้อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ นะครับมาดูกันต่อ โอ้โหสวยงามอัศวินเหรียญ Nine of Pentacles การเงินคุณจะดีและดียิ่งขึ้นไม่ว่าสถานะฐานะคุณตอนนี้เป็นอย่างไรคุณจะไม่ขัดสนการเงินอันนี้ตัวตนของคุณนะครับ แล้วใครกันที่หลงเสน่ห์คุณรักคุณมากใครหนอใครกันขอให้ไพ่บอกทีเถอะนะครับนะขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะครับ โอ้ สองดาบเอ็นดู Two of Swords เจ้าเสน่ห์นะเนี่ยไม่คุณก็เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีตัวเลือกมีทางเลือกสองดาบตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกซ้ายก็ดีขวาก็ดีรักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือเปล่านะไม่คุณก็เขานะครับประมาณนี้น่าสนใจแล้วมาดูใบตัดไปกันนะมาดูใบถัดไปกันนะครับ น่าสนใจสองดาบมานี่คนมีทางเลือกแน่นอนไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองคนเลยเป็นไปได้ว่าคนเจ้าเสน่ห์สองคนมาเจอกัน เจ้าเสน่ห์หรือไม่โอ้โห9ไม้เท้า Nine of Wands ดูจะเป็นคนที่ทำงานหนักมีภาระเยอะกันทั้งคู่นะครับคุณเองก็งานหนักเขาก็งานหนักอาจจะรู้จักกันแล้วมีความเกี่ยวข้องกันแต่จะไม่ได้เจอกันบ่อยไม่ได้สนทนาไม่ได้เสวนากันบ่อย เจอกันยากด้วยซ้ำบางทีอาจจะมีความเริ่มสนอกสนใจในกันและกันแต่ยังไม่มีเวลาให้กันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะทำให้ต้องมองกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเขาหลงเสน่ห์คุณหลงรักคุณมากคนคนนี้ โอ้โห10เหรียญ Ten of Pentacles คุณสบายใจได้เลยพลังงานวันนี้นะครับไม่ธรรมดา10เหรียญนี่ตีความตรงๆตามหน้าไพ่ตามตำราไพ่ทาโร่สากลคือความมั่งคั่งร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีรวยแน่นอนรับพลังงานนี้ไว้ก่อนนะครับผมก็ขอรับด้วยคนในฐานะผู้เปิดไพ่นะโอเคเรามาโชคดีไปด้วยกันนะครับนะความร่ำรวยคือความหมายที่1ส่วนความหมายที่2ในเรื่องความสัมพันธ์ที่เราดูกันวันนี้นะใครที่รักคุณหลงคุณมากวันนี้นะ10เหรียญเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่คืบหน้าด้วยดีหรือความสมหวังในความรักก็ได้เช่นกันนะไพ่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายแล้วแต่บริบทแล้วแต่คำถามแล้วแต่หัวข้อที่ดูกัน10เหรียญความร่ำรวยก็ได้การสมหวังในความรักก็ได้เช่นกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ถือว่าดีมากรับไว้เลยนะมาดูกันต่อโอเคโอ้โห หายห่วง 8 ไม้เท้า Eight of Wands ไพ่ใบนี้ตัวแทนของการพุ่งทะยานไปข้างหน้า ความก้าวหน้าการเติบโตการเจริญงอกงามรุ่งเรือง ความหมายที่ 1 ถ้าเป็นตัวคุณคือคุณจะมีความก้าวหน้าด้วยดีในชีวิตและทรัพย์สิน การงานรุ่งเรืองคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดเจริญก้าวหน้าสาธุนะครับ รับไปนะ ประมาณนี้พลังงานที่ 1 หรือความหมายที่ 2 ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ คุณจะมีความก้าวหน้าคืบหน้าในความสัมพันธ์ รักใครชอบใครแอบชอบใครมีโอกาสคืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากแอบชอบอาจจะมีโอกาสได้เผยใจ หรือถ้ารู้กันแล้วว่าชอบกันจะมีโอกาสได้ตกลงคบหาเป็นแฟน หรือถ้าเป็นแฟนกันอยู่มีโอกาสถึงขั้นแต่งงาน ว่ากันไปตามลำดับขั้นนะครับ ประมาณนี้แต่ความก้าวหน้ามาแล้วแน่นอน ไม่ว่าคุณคิดหวังสิ่งใดอยู่อธิษฐานในใจให้ชัดเจน นึกภาพให้ชัดเจนว่าคุณเห็นตัวเองเป็นอย่างไรอยากได้อะไรแล้วคุณจะได้ตามวาสนาเลยนะครับ ความก้าวหน้ามาแล้ว 8 ไม้เท้าไม่เคยพลาด Eight of Wands มาดูกันต่อ โหพลังงานวันนี้น่าสนใจ ย้ำว่าเปิดสดๆ เปิดกันเห็นหน้ากล้องชัดๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหลบมุมกล้องเผื่อท่านที่มาชมครั้งแรกจะได้รู้สไตล์การเปิดไพ่ของผมนะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้ โอเค มาดูกันต่อ อ๋อ5ถ้วย ชัดๆ เลย Five of Cups ทั้งคุณและเขาต่างเคยผิดหวังมาต่างคนต่างมีอดีต แน่นอนว่าเราทุกคนย่อมมีอดีต แต่บางทีบางท่านนะ บางท่านอาจจะยึดติดอดีต หรือเคยมีอดีตที่สวยงามจนลืมไม่ลงแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาขอให้เชื่อมั่นว่าหน้าตาม5ถ้วยเนี่ยหน้าไพ่บอกชัดเจนมีไพ่มีถ้วย3ถ้วยที่ล้มไปแล้ว คืออดีตปล่อยมันไปเลยนะครับ เราไม่อาจลืมอดีตได้ แต่อาจจะเก็บไว้เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนสอนใจได้อะไรแบบนี้ แต่ปัจจุบันยังมีถ้วยที่ตั้งอยู่2ใบ2ถ้วยที่ตั้งอยู่คือตัวแทนของปัจจุบันที่ดี อนาคตที่คาดหวังได้ และเป็นความหมายซ้อนของไพ่2ถ้วยไพ่5ถ้วยนี้มี2ถ้วยซ้อนอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าคุณ move on จากอดีตได้ คุณจะมีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิม เอาสินะ ดีกว่าเดิมแน่นอน ขอให้เชื่อมั่น เมื่อกี้มี8ไม้เท้าแล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้าแล้ว10เหรียญด้วย สมหวังแน่นอน แต่จะเป็นไปในทิศทางใดอย่างไรมาดูกันต่อนะครับแหม10ใบแรกก็สวยงามแล้วสุดยอดถูกใจจริงๆ แล้วก็ โอ้4ดาบ Four of Swords คุณไม่ต้องกลัว4ดาบนะ4ดาบอันนี้มีโอกาสที่คุณจะ อาจจะอยากพักผ่อนอยู่กับตัวเองเงียบๆหรือลาพักร้อนหรือแม้แต่การพักผ่อนชั่วคราวใดๆก็แล้วแต่การอยู่สงบนิ่งกับตัวเองเพื่อทบทวนจิตใจทบทวนความคิดสามารถทำได้ คุณอาจจะหาช่วงเวลาสงบสุดสัปดาห์หรือถ้าใครทำงานประจำอาจจะลางานตามสิทธิที่มีอยู่หรือคนที่ทำงานอิสระจะหาวันว่างให้ตัวเองเพื่อพักผ่อนแบบนี้สามารถทำได้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเคลียร์ขยะเคลียร์สิ่งค้างคาในจิตใจออกนะครับแล้วคุณจะ refresh ตัวเองได้ใหม่เป็นคนที่เรียกว่าปลุกความสดชื่นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้เลยขอให้สบายใจนะครับแล้วก็มาไปกันต่อนะครับ คุณไม่ต้องกังวลไพ่ดาบอะไรพวกนี้มันไม่ได้แย่ไปสักทีเดียวบางทีเป็นความหมายที่เขาอยากจะบอกว่าเฮ้ยพักผ่อนบ้างนะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะแล้วก็ ราชินีดาบ Queen of Swords ไม่ธรรมดานอกจากคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูเป็น backup ให้แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนแกร่งแม้ว่าจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมและที่น่าสนใจคือเมื่อตะกี้นี้มีราชาดาบออกมาแล้วแล้วยังมีราชินีดาบออกตามมานี่อาจจะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เป็นตัวแทนของการเป็นคู่กันก็ได้ตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณมีโอกาสเจอคนที่มีบารมีเสมอกันศีลเสมอกันฐานะทางสังคมใกล้เคียงกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันจะใช่หรือไม่ใช่เขาหรือเธอคนนั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับโอเคไปกันต่อนะ โอ้ยพลังงานดีมาก9เหรียญ Nine of Pentacles ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งเป็นความอุดมสมบูรณ์แทบจะไม่ขาดตกบกพร่องและโชคดีความดีงามของวันนี้คือมันไม่ใช่แค่9เหรียญอย่าลืมนะว่าเมื่อกี้คุณได้10เหรียญไปแล้วทั้ง9เหรียญและ10เหรียญออกมาด้วยกันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับรับไว้เลยนะโชคดีมามากมายมหาศาลวันนี้พลังงานดีดีโอเค มาดูกันต่อ ไป โอ้ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower นะครับไพ่ที่เปิดไปส่วนใหญ่เป็นไพ่ที่ดี The Tower นี่เป็นตัวแทนของการเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันกระทันหันถ้าใบเดียวเนี่ยน่ากลัวแต่ถ้าเกิดไพ่แวดล้อมดีคุณไม่ต้องกลัวเลยแปลว่าคุณจะมีโชคดีเร็วๆนี้แหม10เหรียญขนาดนี้8ไม้เท้าขนาดนี้9เหรียญ10เหรียญนะแล้วก็มีใบอื่นๆที่ดีแวดล้อม Tower นี่ผมทายดีว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือการได้รับสิ่งใหม่ๆแบบปุบปับฉับพลันทันใจแบบตั้งตัวไม่ติดดีไม่ดีคุณอาจจะมีคนมาสารภาพรักแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็แถมอีกนิดนึง Tower นี่คุณไม่ต้องกลัวเลยถ้าใครกำลังซ่อมแซมบ้านอยู่ตกแต่งก่อร่างสร้างบ้าน renovate บ้านอยู่ใบนี้เหมาะมากคนที่ทำรับเหมาก่อสร้างทำเกี่ยวกับการกิจการซ่อมบ้านทุบตึกอะไรแบบนี้ก็โดดเด่นว่ากันตามหน้าไพ่เลยนะครับนะโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ หนึ่งไม้เท้า การงานแน่นอนใบนี้การงานโดดเด่นคำทำนายที่1ตัวคุณเองจึงมีความเจริญก้าวหน้าในการงานอย่างดีเยี่ยมไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่คำทำนายที่2จากใบนี้ใบเดียวกันทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าการงานนี่แหละที่จะนำพาคู่รักคู่ครองมาให้ ร่วมงานแล้วเกิดความรักแบบนี้หรือเจอกันจากงานสัมมนาเจอกันจากกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่การเลี้ยงประจำปีหรือกิจกรรมใดๆดีๆที่มีร่วมกันการงานชักนำพามาชัดๆเพื่อนร่วมงานคุณแอบชอบคุณอยู่หรือไม่อย่างไรนะมีคนที่หลงเสน่ห์คุณมากรักคุณมากตอนนี้เขาหรือเธอคือใครมาดูกันนะครับ โป๊ะเชะชัดๆ 8 เหรียญ Eight of Pentacles เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าการงานมีโอกาสชักนำพาให้เกิดความรัก คุณเป็นคนขยันขันแข็ง 8 เหรียญการันตี สามารถเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา ดังที่กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ใบเก้าไม้เท้าแล้วว่าทั้งคุณและเขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ขยันทำงาน งานยุ่งภารกิจรัดตัวแทบไม่ได้เจอกันคุณไม่ต้องกลัว 8 เหรียญนี้นอกจากความหมายของการขยันขันแข็งทำงาน และยังตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างกำลังคืบหน้าก้าวหน้าไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับ ขอให้สบายใจนะครับ แล้วก็มาไปกันต่อนะ ทำใจสบายๆนะครับทำใจโล่งๆว่างๆไว้โปร่งๆใจ ยิ่งสบายใจยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ โอ้โห พูดคำว่าสิ่งดีๆ ไม่ทันขาดคำ The Strength ออกมาเลยนะไพ่ Strength สาวแกร่งกับสิงโตไพ่ใบนี้น่ารักมาก ผมพูดเสมอว่าผมชอบใบนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของการที่เรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ สิงโตที่ทรงพลังต้องยอมสยบให้หญิงสาวเชื่องกันเลยเชื่องเป็นแมวเลยตามหน้าไพ่ทาโร่สากลนะครับไพ่ Strength ดั้งเดิมตามภาพนี้คือสิงโตที่ยอมสยบให้หญิงสาวแกร่ง ความหมายที่หนึ่งก็คือคุณจะเจอคนที่แกร่งเอาคุณอยู่ดูแลคุณได้นะ หรือ2เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายก็ได้เช่นกันใบนี้น่ารักผมชอบมาก ขึ้นมาในเรื่องความสัมพันธ์แล้วแนวโน้มดีเลยล่ะ ไปกันต่อนะครับ คนใกล้ตัวเนี่ยแหละ คนใกล้ตัวคนมีอำนาจคนที่มีศีลเสมอกันบารมีเสมอกันกับคุณเนี่ยแหละรักคุณอยู่มากหลงเสน่ห์คุณมาก อาจจะยังไม่ได้เผยใจกันนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำอีกแล้วยังไม่ได้เผยใจกัน The Hangman แอบชอบกันมานานแล้ว หลงรักหลงชอบกันมานานแล้วจะไม่อยากใช้คำว่าหลงเอาใหม่เอาเรียกว่าปลื้มกันดีกว่าบางทีการหลงรักมันอาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่ว่าการรักชอบกันผมว่าเขาตั้งใจรักคุณนะชอบมานานรักมานานแต่ยังไม่มีโอกาสเผยใจกับ Hangman เนี่ยประมาณนี้คุณไม่ต้องกลัว Hangman บางทีตีความอีกอย่างได้ด้วยว่าความสัมพันธ์นี้ต้องใช้เวลาดูกันนานสักหน่อยไม่ใช่เจอปุ๊บคบหาปั๊บแต่งเดือนหน้าอะไรแบบนี้ไม่ขนาดนั้นผมว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนเนี้ยจะต้องใช้เวลาดูกันเป็นปีแต่ไม่เป็นไรนะครับขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งได้ถูกกำหนดมาแล้วโชคชะตาจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีแน่นอน ไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้คุณไม่ต้องกลัว Hangman แล้วเมื่อกี้มี Tower อยู่ Tower กับ Hangman อาจจะดูเหมือนขัดแย้งย้อนแย้งกันแต่ว่ามันเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเล็งๆกันมานานแล้วและมันจะมีจุดเปลี่ยนปุบปับฉับพลันที่จะเกิดการบอกรักหรือสารภาพรักกันได้ในไม่ช้านี้นะครับประมาณนี้ว่ากันไปตามหน้าไพ่ความหมายตามตำราสากลนะครับเปิดกันเห็นๆใบต่อไป เป๊ะ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับค่อยๆดูกันไปค่อยๆศึกษาดูใจกันไป Temperance การจัดสมดุลชีวิตการให้การรับที่ลงตัวสอดคล้องกันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างสมดุล balance ชีวิตดีๆไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่ล้ำเส้นกันและในที่สุดความสัมพันธ์จะดีงามมา โอเคไปกันต่อนะครับ เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้ ใครหนอใครกันหลงเสน่ห์หลงรักคุณมากแต่ผมเชื่อไปแล้วว่าเป็นคนที่ร่วมงานกันหรือเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงนะครับจากหน้าไพ่ที่เปิดมาทั้งหมดนะครับนะมีโอกาสเป็นดวงชะตาของคุณสูงมาก โหเป๊ะเลย Emperor The Emperor ออกมาแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนความหมายที่หนึ่งนะ เจ้านายคุณดีหัวหน้าคุณดีลูกค้าคุณดี พ่อแม่ผู้ปกครองคุณใครก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ญาติผู้ใหญ่เห็นชอบเห็นดีเห็นงามญาติผู้ใหญ่สนับสนุนคุณทุกเรื่องคุณโชคดีมากเลยนะครับนี่ความหมายที่หนึ่งนะส่วนความหมายที่2คือตัวคุณเองนี่แหละที่จะเติบโตได้ไปถึงระดับ Emperor เรียกว่ามีคนนับหน้าถือตาจะได้อยู่ในสังคมที่ดีใครที่รู้สึกว่าอยากมีมิตรใหม่อยากมีสังคมใหม่คุณจะได้เติบโตดังฝันเลยอ้าวรับไว้นะ ไปกันต่อนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ผมเป็นผู้เปิดไพ่อ่านไพ่ก็ลุ้นไปด้วยกันเพราะผมก็ได้เห็นหน้าไพ่ไปพร้อมๆกับคุณตอนนี้นี่แหละนะครับไม่มีการเตรียมกันไม่มีการอวยกันเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆแบบนี้เลย โอเคเด็กถือไม้เท้า Page of Wands เพื่อนสนิทมิตรสหายก็จะร่วมยินดีกับคุณนะครับบุตรบริวารผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายมีโอกาสที่จะยินดีกับคุณไม่ว่าคุณกับเขาจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวข้องกันในทางใดก็แล้วแต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คนรอบข้างเห็นด้วยอ่ะฟันธงให้เลย ฮ่าฮ่า ไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มอีกแล้วแทบจะไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มอีกแล้ว The Sun ออกมาขนาดนี้ไพ่พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลเราที่ดูดวงดูไพ่กันรู้กันดีว่าใบนี้ออกมาคือการประสบความสำเร็จสูงสุดเท่าที่จะนึกออกนะครับอยากได้อะไรอธิษฐานเลยนะ The Sun มาแล้วนะคุณจะได้ดังหวังนะครับมารับพลังงานดีๆร่วมกันนะครับโอเคพลังงานดีมากวันนี้เดี๋ยวขอเอาสำรับที่2มาขยายความมา double check กันสักหน่อยซิว่าไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คนที่หลงเสน่ห์คุณหลงรักคุณมากตอนนี้คนใกล้ตัวคุณผมฟันธงให้เลยย้ำเลย ร่วมงานกันมีความเกี่ยวข้องด้านการงานไม่มีเวลาให้การงานหนักทั้งคู่ต่างคนต่างมีเสน่ห์ต่างคนต่างมีตัวเลือกแต่จะได้ลงเอยกันเอ้า ขอสำรับที่2ช่วยขยายความหน่อยนะครับ โอ้โห The High Priestess เสน่ห์ของคุณคุณทั้งคู่เป็นคนมีเสน่ห์จริงด้วยเสน่ห์ของคุณต่างดึงดูดซึ่งกันและกันให้เข้ามาพบหาคบหาซึ่งกันและกันนะครับ ได้กันแน่ภาษาชาวบ้านชาวบ้านบ้านๆเรียกว่าได้กันแน่ <laughs> ลงเอยก็ได้อะลงเอยผมชอบเชียร์ให้คนรักกัน รู้สึกดีเห็นคนรักกันแล้วเราเชียร์นะครับ เล็งใครไว้เนี่ย3เหรียญมีโอกาสได้ร่วมกิจการร่วมงานกันมีโอกาสมีผลประโยชน์ที่ดีร่วมกัน3เหรียญคุณไม่ต้องกังวลเรื่องคำว่าผลประโยชน์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาหาผลประโยชน์จากคุณนะครับ3เหรียญการมีผลประโยชน์ร่วมกันหมายถึงว่าคุณกับเขาถ้าคบหากันจะพากันไปเจริญก้าวหน้า นะ แล้วก็ โอเคไปกันต่อนะครับ โอ้9ถ้วย ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนแรกก็มี9ถ้วยใช่ไหม ใช่เลย วันนี้คุณได้9ถ้วย2ใบนะครับ ไพ่2สำรับออก9ถ้วย2ใบไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นง่ายๆไพ่ทาโร่มักมีอะไรอัศจรรย์ใจแบบนี้เสมอเป็นการการันตีชัดเจนว่าพลังงาน2สำรับนี้ตรงกันเป็น double ทวีคูณว่า9ถ้วย2ใบที่ออกมาบ่งบอกว่าคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์อย่างเต็มที่รับไว้นะไปกันต่อ พลังงานดีมากวันนี้ เดี๋ยวขอ The Sun ไว้ข้างบนเลยโอเค ถูกใจถูกใจพลังงานออกมาดีเราก็ยินดีด้วยเพราะผมก็ได้รับด้วยในฐานะคนอ่านถูกไหมครับเรามาโชคดีไปพร้อมๆกันนะ เรามาโชคดีไปพร้อมๆกัน โอ้โห The Chariot คุณสบายใจได้เลยความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพัฒนาเร็วกว่าที่คิดจากที่เมื่อตอนแรกมี Hangman กับ Tower ที่ดูจะขัดแย้งกันอยู่ว่ามันจะช้าหรือเร็วกันแน่ Chariot มาคลี่คลายปมปัญหาในใจทุกอย่างถ้าคุณกังวลว่าความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าต่อได้ไหมขอให้คุณเชื่อมั่นใน8ไม้เท้าเมื่อตะกี้นี้นะความเจริญก้าวหน้านะการพุ่งทะยาน Chariot มาตอกย้ำว่าความสัมพันธ์นี้เติบโตได้รวดเร็วแน่นอนความรักของคุณและเขาคนที่หมายตาไว้มีโอกาสได้เปิดใจบอกรักสารภาพรักบอกความในใจกันถ้าบอกความในใจกันแล้วมีโอกาสคบหาถึงขั้นแต่งงานแต่งการเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังนะครับสบายใจได้เลย ยินดีล่วงหน้า มาดูกันอีกสักหน่อยสิ เด็กถือถ้วย Page of Cups คุณกับคนนี้ถ้าตกลงคบหากันความรักจะกระหนุงกระหนิงตะมุตะมิน่ารักเด็กน้อยตัวเล็กตัวน้อยมากๆคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากันไม่ว่าคุณจะมีอำนาจขนาดไหนดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือปกครองคนเยอะขนาดไหนแต่เวลาอยู่กันตามลำพังสองคนคุณจะมอบความรักให้แก่กันเหมือนเด็กน้อยเหมือนวัยรุ่นจีบกันใหม่ๆเลยน่ารักนะดีๆผมชอบแบบนี้เราเชียร์เชียร์ให้คนรักกันเราชอบ โอ้โห7ถ้วย7ถ้วยออกมาคุณไม่ต้องกลัวนะยังคงยืนยันความเจ้าเสน่ห์อันนี้เป็นคำแนะนำเล็กน้อยกึ่งๆเตือนจากหน้าไพ่ว่าทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนเจ้าเสน่ห์หากตกลงคบหากันเมื่อไหร่ขอให้ยึดมั่นเรียกว่ามั่นคงต่อกันมั่นคงต่อกันนะครับอย่าวอกแวกหวั่นไหวไปกับตัวเลือกใหม่ๆใครจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์หรือเจอคนใหม่ๆเข้ามาดึงดูดยั่วยวนตาล่อตาล่อใจอย่าสนใจนะครับเพราะทั้งคุณและเขาย้ำว่าเลยว่ามีเสน่ห์ทั้งคู่และจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆถ้าคุณกับเขาตกลงคบหารักกันแล้วขอให้รักกันอย่างมั่นคงอย่าหวั่นไหวใบนี้มาเตือนเล็กน้อยไม่ต้องกลัว นะอย่าหวั่นไหวกับตัวเลือก ประมาณนี้แล้วก็ โอ้โห อัศจรรย์ คุณดูมาตั้งแต่ต้นนะครับ8ไม้เท้าสำรับที่2สำรับแรกก็มี8ไม้เท้าวันนี้เกิดปรากฏการณ์ไม่ธรรมดาเมื่อกี้มี9ถ้วย2ใบตอนนี้มี8ไม้เท้าออกมาคู่กัน2ใบนะครับจาก2สำรับการันตีว่าพลังงานตรงกันและ double ทวีคูณโชคดี2เท่าความก้าวหน้ามาเป็น2เท่ารับไว้เลยนะอธิษฐานในใจได้เลยต้องการอะไรอยากได้อะไรขอให้สมหวังร่วมกันเลยนะครับคุณก็สมหวังผมก็สมหวังรับไว้เลยพลังงานดีขนาดนี้8ไม้เท้าออกมา2ใบทั้ง2สำรับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆพลังงานตรงแน่นอนวันนี้เกิน 90% ด้วยอาจจะ 100% ในบางท่านด้วยซ้ำมาไปกันต่อ มา เข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคนที่รักคุณหลงเสน่ห์คุณนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณจะได้สมหวังในความรักแน่นอน แทบไม่ต้องสงสัยอะไร มา confirm กันนะ โอ้โห The Empress ไม่ธรรมดานะครับ คุณเมื่อกี้มี Emperor ใช่หรือไม่ เดี๋ยวนะ ใช่ ตอนแรกมี Emperor ออกไปแล้ว แล้วจากสำรับนี้มี Empress ออกมา The Empress The Emperor ตัวแทนของคู่กัน การเป็นคู่กันพลังงานคู่กันอย่างชัดเจนนี่ความหมายที่ 1 ความหมายที่ 2 The Empress คือไพ่จักรพรรดินี ความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณผู้หญิงมาดู คลิปนี้ได้ใบนี้เจอคลิปนี้ตอนนี้ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตได้รับเกียรติได้รับการยกย่องอย่างสูงสุดราวเจ้าหญิงแบบนี้ตรงตัว ถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์เจอสุภาพสตรีที่สวยงามอ่อนหวานอ่อนโยนและสนับสนุนชีวิตคุณให้ก้าวหน้าไปด้วยกันได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมที่แน่ๆ Empress มา The Empress ขนาดนี้ ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอย่างแน่นอนอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งแถมให้ด้วย The Empress นี้กรณีที่คุณมีคู่แล้วนะครับ มีโอกาสมีบุตรนะถ้าต้องการมีบุตรมีลูกก็สามารถมีได้เลยกับใบนี้ ความอุดมสมบูรณ์มาแน่นอน แล้วก็ ขออีกสักใบ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานวันนี้ดีๆ ถูกใจมากๆ โอ้โห แทบไม่ต้องเปิดละนะ เดี๋ยวก็อีกสักพักก็สรุปได้ละ The Hierophant นี่เห็นเปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นวันนี้ The Hierophant ก็ออก 2 ครั้งนะครับ The Hierophant ออกมาถึง 2 ครั้งสำรับที่ 1 ก็ Hierophant สำรับที่ 2 ก็ Hierophant ไม่ธรรมดาปรากฏการณ์ที่ไพ่2สำรับจะออกใบเดิมใบเดียวกันออกมา เป็นการ double check ยืนยัน confirm การันตีว่าพลังงานมาถูกทาง ความแม่นยำสูงเกิน 90% และอาจจะถึง 100% ในบางท่าน รับไว้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีมาก ไพ่พระขนาดนี้ดวงคุณดีมาก โชคดีมาก รับไว้เลยนะครับนะเรามาโชคดีร่วมกัน โอ้โห พลังงานวันนี้ Hierophant ออกขนาดนี้มี The Sun แล้ว ถ้า The Sun ออกอีกใบนี่เฮลั่นเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราอย่าไปคาดหวัง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ดีไม่น้อยหน้า The Sun ราชินีเหรียญดีงามไม่แพ้ The Sun ใบนี้ก็เป็นไพ่เศรษฐีนีไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงในพลังงานรวมคุณสามารถดูได้นะครับพลังงานดูได้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงราชินีเหรียญตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมเมื่อกี้มีทั้ง Hierophant 2ใบ9ถ้วย2ใบ8ไม้เท้า2ใบมี Empress แล้วยังมีราชินีเหรียญโอเคได้ข้อสรุปแล้วว่าคนที่รักคุณอยู่ชอบคุณอยู่หลงเสน่ห์คุณอยู่ตอนนี้เป็นคนที่คู่ควรกับคุณนะครับมีโอกาสลงเอยกันสูงมากต่อให้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ขอทำนายแบบฟันธงเลยว่าจากหน้าไพ่วันนี้นะทายตามความหมายไพ่ทาโร่สากลเลยนะว่าคุณกับเขามีโอกาสลงเอยกันสูงมากมีโอกาสประสบความสำเร็จในความรักกับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นที่มาจากการทำงานร่วมกันนะครับรับไว้เลยนะโอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีแถมให้อีกหนึ่งใบเพื่อเป็นการ เช็คพลังงานว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับอยากจะมีอะไรแนะนำคุณเพิ่มเติมหรือไม่สำหรับพลังงานที่จะต่อเนื่องไปยังวันพรุ่งนี้วันถัดๆไปอะไรแบบนี้นะครับขออีกหนึ่งใบทิ้งท้ายไว้วันนี้นะครับ มา โอ้โห อัศวินถ้วย ความสัมพันธ์นี้ไปได้อย่างดีแน่นอนจากพลังงานทั้งหมดที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนถึงใบนี้ยังคงการันตีว่าคุณจะมีโชคดีในทุกๆเรื่องย้ำว่าทุกๆเรื่องมีไพ่ดีๆไพ่พระไพ่ The Sun ไพ่ราชินีเหรียญไพ่ Empress Emperor ออกมาดีๆครบถ้วนและจะได้ทันใจด้วยสิ่งดีๆกำลังมาความสัมพันธ์ดีๆกำลังมามีคนกันเองดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับด้านการงานหลงเสน่ห์รักคุณอยู่ลองไปสังเกตดูนะครับถ้าใครคบหากันแล้วก็ยินดีด้วยขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ